สำนักงานการวิจัยแห่งชาติยกย่องนักวิจัยจุฬาจากแนวคิด Universal Design วิถีชีวิตที่ออกแบบได้เป็นนักวิจัยดีเด่นแห่งชาติสาขาปรัชญาประจำปี สองห้าหกห้า สำนักงานการวิจัยแห่งชาติกระทรวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมเปิดตัวนักวิจัยดีเด่นแห่งชาติสาขาปรัชญาประจำปี สองห้าหกห้า รองศาสตราจารย์ไตรรัตน์จารุทัศน์หัวหน้าภาควิชาเคหการคณะสถาปัตยกรรมศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยในงาน เอ็น อาร์ ซี ที Talk นักวิจัยดีเด่นแห่งชาติครั้งที่สามประจำปี สองห้าหกห้า ณ ศูนย์จัดการความรู้การวิจัยสำนักงานการวิจัยแห่งชาติวันที่ สามสิบ มีนาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ดอกเตอร์วิภารัตน์ดีอ่อง ผู้อำนวยการสำนักงานการวิจัยแห่งชาติกล่าวว่ามีภารกิจที่สำคัญในการให้รางวัลประกาศเกียรติคุณหรือยกย่องบุคคลหรือหน่วยงานด้านการวิจัยและนวัตกรรมโดยเป็นผลงานที่เป็นประโยชน์ต่อวงวิชาการส่วนรวมซึ่งปีนี้สำนักงานการวิจัยแห่งชาติได้รับมอบรางวัลนักวิจัยดีเด่นแห่งชาติสาขาปรัชญาประจำปี สองห้าหกห้า ให้แก่รองศาสตราจารย์ไตรรัตน์จารุทัศน์หัวหน้าภาควิชาเคหการคณะสถาปัตยกรรมศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยเป็นนักวิจัยที่มีความคิดริเริ่มและอุทิศตนเพื่องานวิจัยอย่างต่อเนื่องหนึ่งในฟันเฟืองที่สำคัญคือนักวิจัยที่ร่วมมือกันในการขับเคลื่อนยกระดับงานวิจัยและนวัตกรรมเพื่อทำให้เกิดผลงานที่มี Impact สู่ทางสังคมและเศรษฐกิจสร้างองค์ความรู้พื้นฐานทางวิชาการตอบโจทย์ท้าทายสำคัญทางสังคมซึ่งรางวัลนักวิจัยดีเด่นแห่งชาติเป็นเวทีที่ให้นักวิจัยได้นำเสนอผลงานวิจัยและนวัตกรรมผ่านสื่อมวลชนตลอดจนการผลิตและเผยแพร่ประชาสัมพันธ์ผลงานวิจัยผลงานประดิษฐ์คิดค้นกิจกรรมภารกิจและผลงานดำเนินงานของสถาบันการวิจัยแห่งชาติเป็นสื่อกลางในการประชาสัมพันธ์และเผยแผ่ผลงานและกิจกรรมของสถาบันการวิจัยแห่งชาติไปสู่ชุมชนและสาธารณชนให้ได้ทราบและนำไปสู่การใช้ประโยชน์ต่อสังคมและประเทศชาติต่อไป
ทั้งสุขภาพทั้งสภาพแวดล้อมมีอยู่สี่เรื่องนะครับคือต้องดูแลสุขภาพให้ดีเนาะนะครับจะได้อายุยืนๆตอนนี้ผู้หญิงไทยอายุเฉลี่ยประมาณ ผู้สูงอายุนะฮะประมาณสักแปดสิบห้าปี ผู้ชายไทยก็อายุประมาณสักประมาณสักแปดสิบปี มันทุกคนต้องคิดว่าดูแลสุขภาพยังไงให้ตัวเองอายุถึงแปดสิบปีได้นะครับอันที่สองคือต้องมีภาวะเศรษฐกิจที่แบบที่ ที่พอเพียงดูแลตัวเองได้อย่าไปพึ่งพาลูกหลานหรือว่าคนข้างนอกมากนะครับ สุขภาพเศรษฐกิจแล้วก็สังคม ต้องเริ่มวางแผนว่าเราจะอยู่กับใครจะอยู่ยังไงถ้าเราไม่สบายแล้วใครจะพาเราไปหาหมอ เราเรื่องสุดท้ายคือต้องปลอดสภาพแวดล้อมให้ปลอดภัยด้วยเป็นการเตรียมตัวเพื่อรับสังคมสูงวัยครับ คำถามนี้ดีมาก มันเป็นหลักการของการออกแบบเนาะ แต่ถ้าเราออกแบบให้ผู้สูงอายุใช้ได้แล้วเนี่ย คือผู้สูงอายุเนี่ยแบบกล้ามเนื้อก็อ่อนแรง ตาก็แบบฝ้าฟาง หูก็ตึง จริงแล้วผู้สูงอายุเนี่ยคล้ายๆคนพิการซ้ำซ้อน ถ้าเราออกแบบให้ผู้สูงอายุเดินเดินคล่องแคล่วขึ้น ไม่ต้องใช้แรงมาก สีตัดกันมองเห็นได้ชัดขึ้น เสียงเวลาไปพูดที่ไหนก็ดังขึ้นเนี่ยนะในการออกแบบเหล่านี้เราเรียกว่าการออกแบบเพื่อทุกคนหรือว่า Universal Design นะครับ ก็สามารถช่วยคนพิการใช้ชีวิตเอ่อเออง่ายขึ้นด้วย นะก็เหมือนกับที่เราเอ่อเขาเรียกถ้าเรามีหนูที่บ้านสามตัว ตัวเล็กตัวกลางตัวใหญ่ ถ้าเราเจาะรูหนูรูเดียวคือคือคือรูใหญ่สุด คือออกแบบให้ผู้สูงอายุเนี่ยแสดงว่าคนที่เหลือเนี่ยไม่ว่าจะเป็นคนพิการ คนตาบอดนะฮะคนท้องเด็กก็สามารถใช้สามารถใช้ร่วมกันได้ด้วยครับ